ส่องเมนต์ชาวเน็ตอย่างจี๊ดหลังอ๊อฟออกมายอมรับว่านอกใจธัญญ่าไปคุยกับสาวอื่น เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ตัดสินใจเลิกรากันอีกคู่สำหรับคู่ของนักร้องสาวธัญญ่าอาร์สยามกับอ๊อฟ AF หลังจากที่ฝ่ายหญิงออกมาประกาศตัดความสัมพันธ์ครั้งนี้ กระทั่งล่าสุดหนุ่มอ๊อฟก็ได้ออกมายอมรับว่าที่เลิกรากัน เพราะว่าตนไปคุยกับสาวอื่น ไปหารอยยิ้มกับคนอื่น รับว่าแค่คุยไม่ได้คบซ้อน น้องมีกฎเหล็กคือเรื่องนี้ ที่เขารับไม่ได้เลย แต่พอเลิกกับธัญญาผมก็เลิกคุยกับคนนั้นไปแล้ว และจากคำสัมภาษณ์ของหนุ่มออฟ ก็ทำเอากระแสโซเชียลเกิดการวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโลกออนไลน์ และยินดีกับสาวธัญญาจะได้ไปเจออะไรใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม และนี่คือความเห็นบางส่วนจากชาวเน็ตโดยกล่าวว่าไม่คิดนอกใจแต่แอบไปคุยกับคนอื่น แค่คุยไม่ได้คบซ้อน ไปหันรอยยิ้มกับคนอื่น โอ้โห จุดเริ่มต้นของการนอกใจ มันก็เริ่มจากแค่นี้แหละ ถึงฉันจะไม่สวยเท่าน้อง ฉันเจอแบบนี้ก็บายจ้า คุยกันให้พอใจเลยกำลังคุยกำลังจะคบซ้อน น้องเขารู้ก็เลยเท คุยยังไงให้เขาเทถูกต้องแล้วค่ะ น้องทำดีมาก ให้ไปหันรอยยิ้มกับที่อื่น ผัวที่ดีคือผัวใหม่ อย่าให้โอกาสดีแล้ว มีครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองสามก็ตามมา การเริ่มต้นคุยกับคนอื่น แค่นี้ก็คือคำตอบแล้ว เพราะทุกอย่างถ้าไม่เริ่มมันก็ไปต่อไม่ได้ แค่คุยเจตนาก็นอกใจแล้ว ผู้หญิงเลิกไปถูกต้องแล้วเดินหน้าหาใหม่ค่ะ สวยๆแบบนี้อย่าจมปลักกับคนแบบนี้เลย สับใหม่หันรอยยิ้มกับคนอื่น แค่คุยไม่ได้คบซ้อน